น้องใบเตยหันมาเร็วหันหน้ามาเร็ว คือมือใช่ลูก คือมือใช่ มันย้อนแสงซะละ เออเอา ย้อนแสงเอาโอเคเอา จับ นิ่งๆนะจ๊ะ ก็จะกรอกเอาน้ำก่อนนี่เรามีเนี่ยช่วยใส่พ่อโอ้ผัก ทางนั้นก็ได้ผมไม่ใหญ่ มันจะมีทางเปลี่ยนเนาะ น้ำก็เลย เอาน้ำทุกคนเลยนี่น้องใบเตยมาเป็นตากล้องให้เหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้ หงายท้องพะงางหมดดิ สองถัง เนี่ยช่วยแล้วบ้านเนาะ กันเหี่ยเขาถามผมมีน้ำยกแห้ง
มันมันผู้น้อยก็จะใส่ถ้วย
ฮะบ่เออเหม็นมันใหญ่
มันนั่นผู้ใหญ่
อืม โอ้ย น้ำข้นอ่ะนี่มันเป็นน้ำรถ คนก็ต้องกินน้ำไว้ซะก่อน
ตกลงนี่เลย
กรอกเอาน้ำคนเลยให้มาอีกอะไรได้ลูก เฮ้ยโอ้โหเฮีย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  มันก็จะได้ใจกันหน่อย ป้องกัน นี่ กรอกน้ำคนนี้ ใส่ซิปเออโมเมนต์เนี่ยหลอกน้ำ
ไม่ใช่ลุงรอนเลย
เออ โอ้ยมากรอกเอาน้ำนี่แหละ
ไปเลย
กรอกน้ำกรอกใน ต้องใส่จวย กันล่น กันหกไหม ถ้าไทยเขาเรียกว่าหกปึ๊บจอ น้องเตยก็เป็นคนถ่ายกล้อง ยังเกิดกระดังตุ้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 ง เต็มผักระบอกน่าจนล้นน่า เต็มผักเลยจนล้นพี่น้อง จนล้นจวย โอ้ ทุกอย่างทางการหมดเรื่องมีน้ำข้างในถัง <laughs> ได้แต่จุกมันมัน โอ้ยอยู่สิ เอาลูกมันจะใส่บน อืมนี่ ดอกอ้อย้ายดอกอ้อแล้วร้องเพลงยังเกาะ ยังเกาะเพลงยังเกาะ ขอคืนดีผัวเก่า <laughs> ได้จักแสนวะ แสนวิว ของไอ้ขาวแล้วถ่ายอยู่อัน งานบนคูณน่ะเห็นมาซองไอ้ขาวน่ะ เราได้แสนวิวแล้วก็ได้เศร้าเหรียญ เศร้าเหรียญดอล
เอา
ฮะ
เศร้าเศร้าเรียนนั่นจักบาทบัดนี้
เศร้าเหรียญกา พันตีเหรียญหนึ่งมันเท่าไรเนี่ยสามสิบบาทได้บ่
จักแล้ว
เหรียญสหรัฐ ถ้ามาเหรียญหนึ่งสามสิบบาทกาสามสองหก
สามเศร้าก็หกก็หกพัน
สามสิบบาท
เหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งสามสิบบาท
อ่า
ได้จักจักเหรียญก็
สาม ห้าหกร้อยบอกหรือเท่าไรสองสามร้อย เท่าไรก่อนสิบ สิบละสิบสิบละ
อืม
นั่นดีที่มันยังดอกอ้อ เราร้องเพลงดังยามเถ่านั่นมา
กูก็ฟังแต่เล่า
อืม เอาไปเตยจับดีลูกกล้องจับดีๆมันสิสั่น ฉันถ่ายคลิปให้ ตากล้องนั่งนั่งดาวได้นี่นะนั่งซื้อได้นะ เอาปื้อได้เท่าไรเลยนางเตย
เราบ่รู้
อ้าวตากล้องนี่บ่หูเลย ตากล้องก็ติดตามแล้วว่าเห็นได้จักเรียนแล้ว จะได้ค่าบักเด้งดึงอยู่บ่สิ สามสิบบาท สามสองหกกับห้าหกร้อยเอาตัวเนาะเขามันได้ไปเรื่อยๆ
ได้พันสองพันก็เอาน้าเงินบ่ได้ออกงาน
เออยอดวิวคือสงเงินสมบางคือปานนี้เนาะเขา มียอดลักวิวไว้เป็นล้านแล้วมันเฮ่ไว้อยู่แต่ละเดือนก็สรุป เดือนละ
ก็ได้เดือนละเท่าใด
เออเดือนละห้าหกร้อยดอลมันก็ตกเป็นเงินกันเป็นหมื่นบวกสองหมื่น ถ้าบ่ขาดเดือนละสามร้อยนะมันก็โอเคอยู่ได้ ต่อเดือนนะ มันก็ห่วย มันใครก็ไปทำงานกรุงเทพอยู่แล้วเขาว่า
โอ้ยเรียกเขาก็ได้
อืมถึง ถึงได้ออกงานถึงได้ม่วนถึงได้ร้องเพลง
เอาเฮายังให้มึงไปทำงาน
เออ
มึงไปเฮ็ดอีสังวะ
จังหวัดอันแม่นเว้าเนาะน้อยหนุ่มซุ่มแซวเป็นสาวบ่ว่าเป็นสาวเป็นหยังก็ได้นะ คือแต่แบบเขากล้าแสดงออกเนี่ย
นอนขี้ยาอยู่มึงก็ได้เงินว่ะมึงก็ไปเฮ็ดอีสังวะ
เออ มันก็ มีโอกาสได้เป็นแสบเป็นสาวแบบแต่งตัวให้มันเซ็กซี่จังน้อยน่ะ เอฟ ซี เนี่ยโหหลั่งไหลมาโลด ไปน้องใบเตยครับไปต่อ
ว่ากันไปอยู่สอง
<laughs> บางทีมันก็เป็นตากล้องให้นางกันเลย เปลี่ยนกัน ไป เอาห้ามไปส่งมัน ครูมอนเพิ่นก่อน ไปเรื่อยๆใบเตยอ้าโมเมนต์มือตลาด ครับดีเด้อเราหงายหลังเบิ่งน้ำที่แหละ ครับดีระวังรถเต้น มีค่าไปพุ่นน้ำมันจะคนทาง มองมันก็ได้เป็นตากล้องเพราะว่าอุ๊บอุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ทาง ซอย ที่ประมาณนี้กระดึบกระดึบกระดึบไปเลย เอาไว้สิเด้อห้ำน่ะ ฝากไว้หันบ่ ห้ำน่ะ ห่วย นะอันนั้นนี่ได้เดี๋ยวนี้ โอเค ฮะ นี่เห็นว่าจะบ่ได้เงินว่า ไปไปสิให้เดี๋ยวนี้บ่เงินน่ะ นี่ไปถู ไปถูเอาเงินน้ำหญ้าไปลูกเลยไป งามๆสวยๆฮะ
ไปน้ำเฮา ไปน้ำเฮา
เออให้ภาพอ่ะ โอ้ได้ได้ได้ อืมอืมบ่เป็นหยัง ไป ดูเอาเงินน้ำหญ้าไปลูกงามๆไปย่างตอนนี้น้องใบเตยบ่กล้าไปอาย อายไปช้างลูกเป็น อายผู้บ่าวได้สิได้ผู้บ่าว อาเย่เท่าเย่ ห่วยอย่าเลย เย่เท่าเย่ข่อยจะเป็นคนตำ อ่าถูเอาเด้อลูกถูเอาสวยๆนะเออนั่นแหละอืม
เจือใหญ่เป็นเช้าเลยโอ้
อืม ฮะ
ย
แล้วก็ได้ลูกเคย
ปาถู
พ่อก็ยังไปหาเจาะ
ลูกเคยได้ลูกไผ่
แต่พ่อก็ยังบ่ทันได้แม่ให้มันอยู่ที่จะได้ลูกเคย
ได้เลยว่าลูกเคยน่ะ
โอ้ยได้แล้วลูกเคยน่ะยังได้ลูกเคยล่ะอืม ถือเอาซะก่อน เออไปไปก็เด้อขอบคุณหลายๆเดี๋ยวจะไปส่งให้หม่องพู้นแล้ว อืม น้อง โดยโดย ไม่ยังอ่ะนะ บ่ฮู้อีกแหละมีแต่คำว่าบ่ฮู้ เก้าโมงเก้าโมงเก้านาที ไปอีกจักหน่อยเพิ่นได้มามื้อนี้หมกบัวเพิ่นมีในแก้วซะบ่งามจ้ะ จับกล้องเร็วจับดีๆจะให้มือสั่น นี่ติดบ่ได้ จับแน่นเด้อ โอเคได้ อ้าวตะวัน เออ โอ้ยมันอันน่ะเขาเอาแล้ว โดยโดย นี่เขาสองสอบนี่น่ะเลยมันเอาท่าน ตอนนี้เขาก็มาฮอด บริเวณกำแพงโรงเรียน ของน้องใบเตย เห็นว่าป้ายแดง เราก็มีรถเรียนหลายลำ ท่านมีเจ้า เจ้าลังไฟลังเนาะ ภาพแล้ว ทางไปเฮือน คุณยายใบเตย
ฮะ
ทางไปเฮือนของคุณยายบ่นี่ แม่นบ่ มีใครกลัวกล้องบ้างไหม โอ้ยหาคนพบกับกล้องก่อนมาก่อนเด้อ นี่จะไป นี่มองไปแล้วป่ะ อ๋อ ทางประตูโอเคทุกคน ถึงเด้อเดียว เปิดเท่าไหร่บ้างเนี่ยโอ้ประตูเฮือนเราขับกัน ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนลูกค้าแหละทุกคนเด้ ลูกค้าก็ไม่ปืนผู้ไกลดอกเพื่อนเอาตัวเอง เพื่อนปู่ เป็นน้องของพ่อ
แล้วให้เอาไว้ในรถ
ไว้ในรถฮุนไดบ่เออไปสั่นลงมาตากล้องอยู่หันบ่ อยู่หันก็ได้สั่นเออซูมไปเอาซูมเป็นบ่
เป็น
เออเอาไปไว้ที่รถฮุนไดให้เพิ่น เอาอ่านคุ้มให้ เออบ่ได้เข้ามาแต่ผมนี่แหละ โอ้เพื่อนปู่หมอเลยหลังออกไงทุกโมเดิร์นคือกัน มันอีหลี ทุกโมเดิร์น อืม ว้ายยังนี่ โอเค ได้แล้วบ่ เฮ็ดคนต้องถอนหมอกก็เพื่อเปิดหน้าจะน้อย มาฮอดนี่กะสิขออนุญาต เอฟ ซี เฮา จบคลิปเพียงเท่านี้หลังจากอุ้ยลืมหมดอัดหัวเพิ่น ตกล่องวะนี่อืมตกล่องอืม โอ้ ฝากให้หัวเพิ่นก็ได้เนาะอืม หัวเพิ่นครับคนนี้คือเราลำไงตรงโมเดิร์น อืม
เขาเคยเข้าไปทางในจ้ะ
บ่คักบ่
เข้าไปกับอันร้านเรา
นาตีเพดานแล้วแล้วบ่เลย
อืม
ทางในนี่ไหม
ห้องเราหลายห้อง
เออเพื่อล้างบักไง เพื่อนปูมอนก็ได้อืม ผักกะลีลงโมเดิร์น สาวหมอเขาแล้วเป็นคนเห็นเนาะ อ่ะโอเคมาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปลงเพียงตัวนี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน มากับน้องใบเตยมาเอาน้ำแน่แล้วก็มาส่งห้ำเพิ่นแน่ น้องใบเตยก็ได้เป็นร้อยบาทพอดีโอเคทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสุขมันร่ำรวย